เลยก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าคลิปมันยาวเกินไปยังไงก็ต้อง
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาแกะลุ้นหลวงปู่โต๊ะเหมือนเดิม สั่งมาแล้วครับ ของ พัสดุจากคุณณัฐวุฒินะครับ เนี่ยครับ ลักษณะการแพ็คเข้ามาไปแพ็คมาแบบนี้ของมาถึงเมื่อวานแล้วล่ะ พอดีเมื่อวานมีงานศพเลยอัดคลิปไม่ได้ เสียมันเข้า นี่นะครับ เป็นหลวงปู่โต๊ะ รุ่นอะไรจำไม่ได้แล้ว นี่ครับเป็นแบบนี้ นี่ครับ ปิดตาปลดหนี้ นี่นะครับ อันนี้ไม่นำเลิกนะ ของผมมีนำเลิกอยู่2องค์ เป็นปิดตาปลดหนี้เหมือนกันแต่ว่ายังชำระยอดยังไม่ครบ เนี่ยครับของทีมพี่เสือ ของผมมีอยู่2องค์ปิดตาปลดหนี้ ยังจ่ายยอดไม่ครบ เป็นรุ่น นี่ปิดตาเหมือนกัน เป็นน้ำเลิก2องค์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเนื้ออะไร นี่ครับ ใบลานใบลานไม่ใช่ใบลานครับ ไม่ใช่เนื้อใบลาน เลขโค้ด เนื้อสีเขียวเนื้อสีฟ้าเลขโค้ด785นี่ครับเป็นแบบนี้ เนื้อปิ้นเห็นได้ชัด นิ้วครบ ด้านหลังนี้นะครับ ปิดตาปลดหนี้ นี่ครับเนื้อเกิน หลวงปู่โต๊ะนี่ผมยอมรับเลยนะว่าขอพรยังไงได้อย่างนั้นเลยอ่ะอันนี้ผมเชื่อเลย มันมีอยู่วันหนึ่งคือพระ ผมหาย แต่ผมก็ได้คืนมาเพราะว่า เนี่ยนะครับพระผมหายมีอยู่3องค์มั้ง หลวงปู่โต๊ะของเอ็มหัตเทพ1องค์ปั๊มเหรียญ กับหลวงพ่อคล้าย แล้วก็ หลวงพ่อ แล้วก็หลวงพ่อพัดรุ่นสั่งเป็นสั่งจอง ผมก็ได้ ก่อนนั้น ได้เจอพระวันที่31มีคนเจอ พระผมไปเจอมา ผมก็ถามว่าเจอที่ไหน <laughs> หล่นหายแถวตรงไอ้นี่ไอ้หน้าวัดหัวสแกออก มีคนเขาเจอแล้วทักมาหาผมแล้วผมลองไปดูว่าใช่ไหมมันใช่ ผมจำพระได้ เลขโค้ดตรงกับที่ผม มีอยู่พอดีผมได้ถ่ายรูปเก็บไว้ เหรียญปั๊มผมได้ อธิษฐานขอจากรูปหลวงปู่โต๊ะ ที่ผมได้ลงวิดีโอให้เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ รูปเนื้อเรซินของเอ็มหัตเทพ จะสร้างผม นั้นจิตอธิษฐานขอท่านว่าขอให้เจอพระ3องค์นั้น ก็เจอจริง แต่ว่าคนเจอเขาเรียกราคาสูงไปหน่อย <laughs> ตอนนี้ผมเลยต้องเก็บตังค์หาเอาไปจ่ายเขาต่อ นี่นะครับ รับรองว่าได้พระคืนแน่นอน แต่ตอนนี้เตรียมตัวหาตังค์แก้บนก่อน <laughs> นี่นะครับเป็นเนื้อนี้ สีคว้าปิดตา หลวงปู่โต๊ะ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม อันนี้จากประสบการณ์จริงนะครับที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้